สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test เอ่อระริกสีฟ้าใหม่กันนะครับ ตัวนี้ทำมาใหม่เลยนะครับ ใส่ตัวเบ็ดบัสตาร์ดเรียบร้อยนะครับ คันที่ใช้ในวันนี้นะครับโอกุมาซิเทคนะครับรอกโอกุมาคาราล่า สายไพเนียกิฟนะครับ สายเส้นเดียวไม่ถักนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นะครับพันปลายพันปลายนิดหน่อย โอเค จิบนะครับจิบ อื้อหือหามูนนู่นเลยนะครับ คือน้ำม้วนเลยนะครับ โอ้กัดแล้วนะครับ ครับโอ้โห ช่อนมุดนะครับ ระริกสีฟ้านะครับกัดเสร็จมุดนะครับงัดเลยนะครับขัดออกมาซีเทค ไม่ยอมให้มุดแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สายไพโอเนียกิฟนี่เหนียวไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับ ไซส์นะครับ กระดี่ระริกสีฟ้านะครับ ไซส์นะครับ ไหนมุดอีกแล้วนะครับงัดมุดก็งัดนะครับมุดก็งัด โอ้โห ตัวนี้นะครับสองมุดสามมุดนะครับ มุดก็โดนงัดนะครับโอกุมาซิเทคงัดสบายอยู่แล้วนะครับ ครับ ไซส์นะครับ โอ้กว่าแน่ๆนะครับ ครับ โอ้โหกัดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วสีฟ้าสีใหม่ทำมาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สาบปลาช่อนเขี้ยวๆเลยนะครับ เห็นนะครับคันที่ใช้งานนะครับโอกุมาซิเทคนะครับ รอกโอกุมาเคอร์ล่านะครับสายไพโอเนียกิฟนะครับตัวนี้ สายถัก ไม่ถักนะครับเส้นเดียวนะครับ นะครับเห็น เห็นคุณสมบัติของระริกแล้วนะครับ